สวัสดีครับโห นี่คือการรวมตัวช่อง reaction ที่บอกเลยว่ารวมมาทุกภาคหมดเลยนะ ตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะครับผมเพราะว่านี่คือการ reaction ลองของ EP 2
เพียงได้รอยยิ้มของเธอที่มองดูอยู่แค่นี้ก็ชอบแล้วป่ะไม่ต้องมาคิดอะไรให้วุ่นวายแค่ลองอยู่กับฉันเวลาที่เธอนั้นไม่มีใคร ไม่มีคนเข้าใจแต่เธอรู้ไหมฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอ
บอกก่อนว่าทุกคนที่มาตรงนี้ก่อนเข้ามามีการวัดไข้กันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วไม่เกินกันอะไรอย่างงี้ก่อนที่จะมารวมตัวกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้น้องๆนักแสดงแนะนำก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีครับก้าวหน้าครับผมรับบทเป็นพี่มินครับ
สวัสดีครับฟลุ๊คครับรับบทเป็นเบรฟครับ
คนร้ายๆคนร้าย
สวัสดีครับผมมาร์ค ศิวัชครับรับบทเป็นแดนครับ
สวัสดีครับบุ๋น นพณัฐ กันทะชัยครับผมรับบทเป็นชินครับผม
สวัสดีครับผมเปรม วรุศครับผมรับบทเป็นนัทครับ
รู้เลยเมนใคร วันนี้หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเม้นท์ก่อนเข้านอนมานะข้างหน้าแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีหลายช่องอยู่ข้างหลังเดี๋ยวให้ช่องอื่นแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าเฮ้ยมาจากช่องไหนอะไรยังไงกันบ้างจะได้ตามไปกด subscribe กันถูกนะครับผม
สวัสดี
ยาม
สวัสดีค่ะจากไหนใครติ่งนะคะ
เย้
สวัสดีครับจากช่องเอลกับบิงครับผม
สวัสดีครับพวกเรา3คนนะครับจากช่อง IPOND TV ครับ
ลองของ EP 1 ทุกคนดูกันมาหมดแล้วเนาะEP 2 มันจะเป็นยังไงความเข้มข้นของเรื่องอยากดูแล้วเริ่มกันเลยนะฮะ โอเค
เชิญกูมน ดนคาถาหน้าจับจิต โมจับใจ พุทธรักไข่ทาร้องไห้ ยักษ์กวักมือ ร้อนลนทนแทบไม่ไหว เอหิจิตตังปิยังมะมะ พลังลาเค เอหิเอหิ
ว่าแต่มีใครเห็นอีแพรวาบ้างปะตั้งแต่สอบเสร็จจะเปิดเทอมแล้วเนี่ยยังไม่ได้ข่าวคราวเลย
เห็นว่าไม่ได้เข้าสอบ final ด้วยนะ
ก็เรียนซะขนาดนั้น หายไปก็ดีละคนแบบนั้นจะอยู่ในโลกชมรมไปทำไมวะ
ข้าวของมันยังอยู่เต็มห้อง
แต่จริงก็น่าคิดนะมึงมันหายไปแบบไม่มีใครเจออีกเลยแปลกไปปะวะก็จริง เฟซบุ๊กมันก็ปิดไปแล้วด้วยสงสัยจะไปอวตารร่างใหม่อยู่แล้วมั้ง
มันจะอยู่ที่ของมัน อย่าเสียหน้ากลับมาที่นี่ก็พอ
เฮ้ยสุภาพบุรุษเดินมาจ้า
มาแล้ว เครียดไหมครับผม น่าเครียดทำไม
หล่อเนาะ
มันนั่งเงียบๆคนเดียวเลย คิดอะไรอยู่หรอ เรื่องแพรวาใช่ปะ
ไปของคุณอีกแล้ว
วิวมันได้
เออ
อะไรกด
ไอเวน อุ้ย ไฮ
เออไปเที่ยวไหนมาบ้างวะ
ไม่ได้ไปเลยมึงอ่ะ
กูไม่ได้ไปเหมือนกัน
ไปไหมล่ะ ไปตอนนี้ก็ได้
ไปดิ
เห็นป้ายย่าที่เขาใหญ่ทุกคนในชีวิตแล้วอ่ะน่าไปมากเลยว่ะ ไปดิเอาป่ะไปป่ะ
ไปดิโอ้
เที่ยวผม
ไม่สำนึกกันเลย เปลี่ยนคน
ใครวะ
เด็กสตาฟคนใหม่ผู้จัดคนมาคนใหม่
มา
ดีว่ะ ดูเป็นคนปกติกว่าแพรวาเยอะเลย
ไม่อยากพูดความจริง
ทำอะไรอ่ะ
เซ็ง เซ็ง นี่เป็นแบบสาววาย ส่งรูปให้พี่บ้างดิพี่อยากได้ อยากได้รูปในกล้องอ่ะ
เพิ่งลงเมื่อกี้นะมึงเงียบไป
ดังใหญ่นะพวกมึงสองคนนะช่วยไม่ได้ ก็พวกกูสองคนน่ารักนี่หว่า ก็พวกกูสองคนน่ารักนี่หว่า สาธุโอ้ยเรียกที
เอ้า I'm back
คินไหนบอกว่าพี่จะติดรับสาวคนใหม่แล้วไง แล้วทำไมนี่มันยังอยู่
จะไปรู้ไหมล่ะ
ใส่ลูกตา
มีใครอยากได้น้ำไหม ใครอยากได้อะไรบอกมาได้นะ
กลัว
เดี๋ยวเราจัดการให้
แย่งซีน
นี่ทำไมเขาดูแบบนิ่งมากเลยอ่ะ อุ้ย
มาแล้วน่าเครียดไปแล้วมาแล้วน่าเครียดไปแล้ว
เด็กหัวร้อน
อาจารย์ไม่เห็นด้วยที่จะให้แพรวากลับเข้าสู่ชมรมอีก
อาจารย์เหมือนพี่แขเนี่ย
แต่หนูก็ไม่เห็นเหตุผลที่แพรวาจะต้องโดนไล่ออกเลยนะคะ
พี่จ๊ะ พี่ลืมไปแล้วเหรอไม่แพรวามันทำเรื่องทุเรศอะไรเอาไว้อะ
พี่ไม่ได้ลืมจ้ะ ถ้าแพรวาต้องออกจากชมรมเรมก็ต้องออกด้วย เพราะเรื่องนี้ก็ผิดด้วยกันทั้งคู่อะค่ะ
เข้าใจไหมครับ
แต่อาจารย์คิดดูดีๆนะคะ ถ้าขาดเอฟไปการแข่งขันปลายปีนี้ ทีมเราก็จะไม่ชนะ
อยากให้ผู้ชายอยู่กับเรา
อาจารย์ขอตัดสินในฐานะเป็นที่ปรึกษาชมรมทีมเลยก็แล้วกัน ยังไงนายฮารินก็มีความสำคัญกับชมรมเชียร์มากกว่าแพรวา เพราะฉะนั้นนายฮารินจะไม่รับการลงโทษเพิ่มเติม ส่วนแพรวา ก่อนหน้านี้ที่หายตัวไปโดยไม่แจ้งใครเลยถือเป็นการทำผิดซ้ำสอง แล้วอีกอย่างตอนนี้เราก็มีสตาฟคนใหม่แล้ว เราก็ไม่มีโควต้าสำหรับใครได้อีก ตกลงตามนี้กันนะทุกคน
ค่ะ
มอง ครูกับอาจารย์
แพรวา เธอโอเคหรือเปล่า เรื่องที่เราถูกไล่ออกจากชมรมเหรอ เรื่องที่เธอโดนพวกเอย่า ทำร้ายอ่ะ แค่นี้ไม่ถึงตายหรอก ตรงตัวด้วยนะแพรวา นี่ยังดีนะที่อาจารย์เขาไม่ยอมกัดอะ
ทำไมอ่ะ
คิดดูนะถ้ามันได้ทักลงมา กูนี่แทบไม่อยากไปสอบเลยครับ แค่คิดว่าต้องใช้อากาศหายใจร่วมกับมันนี่กูก็ไม่ไหวแล้ว
แรงป้า แรงไปป้า
มึงจะไปหงุดหงิดทำไมวะ ยิ่งมึงทำอย่างเงี้ยกูว่าแม่งยิ่งได้ใจเว้ย แล้วเผลอตอนเนี้ยแม่งกำลังหัวเราะสะใจมึงอยู่ด้วยซ้ำกูว่านะมึงแค่เฉยๆไปไม่ต้องไปสนใจก็ได้ปะวะ
แต่กูก็อดแปลกใจไม่ได้นะเว้ย มันกลับมาคราวเนี้ยแปลกหูแปลกตา ดูนิ่งผิดปกติอะ
มึงเริ่มชอบมันแล้วหรือไง เนี่ยบ้านอยู่เนี่ยคนเนี่ยไม่กลัวมันหึงเหรอ
กำหมัดแล้วค่ะ
เล่นการเล่นกันเล่นการ
อ๋อ
โอ้ ไม่เท่าไหร่เลย แต่ชั่วโมงสอง
คือไม่อาบน้ำ
อย่าเพิ่งแช่นะ
ตัวมึงร้อนอ่ะ
แล้วตอนนี้ตัวน้องเปรมร้อนไหมนะฮะ
อีกไม่กี่วันกันแล้วนะคะ ที่เราจะได้รู้ว่าใครจะได้เป็น center ในทีมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยในปีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรามาอยู่กับคู่หูคู่ฮอตที่กำลังมาแรงทั้งใน เรามาสัมภาษณ์เขาทั้งคู่กันหน่อยเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัว
สวัสดีครับนัทครับผม
สวัสดีครับคินครับผม
แหมมีแฟนคลับมาตามให้กำลังใจอย่างเงี้ยอยากจะรู้จริงๆเลยค่ะว่าแฮชแท็กนัทกับคินเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง
จริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเริ่มต้นมาได้ยังไงแต่คงมีคนเอารูปคู่ผมกับคินเนี่ยไปลงโซเชียลแล้วคนก็
อบไหล่
เข้ามาคอมเมนต์มาชอบ
พี่เอง
คนก็เลยแบบเราไปทำให้แบบเราถ่ายรูปด้วยกันแล้วไปทำอะไรด้วยกันมากขึ้นนะครับ
และชอบไหมล่ะคะ
ก็ดีนะครับผมก็ที่จริงอ่ะผมกับนัทสนิทกันมาก่อนอยู่แล้วครับผมแต่พอเราแบบเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้วเนาะก็เลยแบบเหมือนมีเพื่อนที่รู้ใจมากขึ้นนะครับ ใช่ไหม
จนทำให้แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเขาเชียร์อยากจะให้เป็นแฟนกันจริงๆใช่ไหมคะ ถามตรงๆนะคะเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
ใช่
เราเป็นเพื่อน
เต้านะ
เป็น เพื่อนคนหนึ่งที่ ผมรักมากๆครับ
โอ้ยเพื่อนรักรักเพื่อนหรือเปล่าคะเนี่ย เอาละค่ะในฐานะตัวเต็งของตำแหน่ง center ทีมเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยในปีนี้นะคะอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยฝากถึงงานเปิดตัว center ที่กำลังจะมาถึงเลยค่ะ
ใครๆก็อยากเป็น center แบบนี้คนก็แข่งกันน่าดูเลย ว่าไหมผิง
ว่า
อุ้ยตา
เอาแหละเอาล่ะ
เซ็ตเลย
อาซิ
โอ้ ตัวมึงร้อนอ่ะไปห้องพยาบาลไหม
ร้อนจะทนไม่ไหว
พาไปหน่อยดิ
พวกมึง เดี๋ยวกูพาไปห้องพยาบาล เพราะมันซ้อมต่อไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ ไปเถอะหน้าแม่งซีดจนกูกลัวหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูบอกไปจัดให้
ชุดนี้มัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ชุดนี้มันใช่ใช่ไหมเสื้อตัวนี้ ใน trailer ใช่ไหม
มันดูเป็นห่วงใยกันแปลกๆว่ะ
สร้างกระแสเก่งไง ตอนแหลจะเหมือนจริงๆกูขนลุก
กูเข้าใจนะเว้ยว่ามันจะสร้างกระแส แต่ว่า น้องไข่มุกไม่ได้อยู่แถวนี้ มันจะสร้างกระแสให้ใครดูอ่ะ
จริงว่ะ
ไอ้ใหญ่
ไปเถอะ
นี่เราดูมาคนเดียวเนี่ยไม่ทำหน้าเครียดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไร
อุ้ย
มึงกลับไปซ้อมต่อเถอะกูอยู่คนเดียวได้ นอนแป๊บเดียวเดี๋ยวกูก็หายแล้ว
ไม่เป็นไร กูแค่อยากดูมึง ว่าไม่เป็นไรก่อน
เออ กูไม่เป็นไรหรอกนะ
มึงนอนไปเถอะ เดี๋ยวมึงหลับแล้วกูไปเองแหละ
เราขโมยของดีกว่า
ขอตังค์
แหมอยากให้เขาไปเดี๋ยวก็ไอ
ขอนะ
คู่จริงหรือคู่ปลอม
โอ้น้ำหก
มือไม้อ่อนมือไม้อ่อนไม้อ่อนได้ไง โอ้
ไม่ใช่หรอปะ
เฮ้ย เฮ้ย โอม
ไม่เห็นจริงดิไม่เห็นจริงดิ
ขนาดแค่น้ำแก้วเดียว มึงถือไม่ไหว แล้วกูจะปล่อยให้มึงคนเดียวได้ไงวะ
เสียวมาก
โตแล้วโตแล้ว
ใจมันสั่นแหละ
มึงไป
ไข่มุกช็อกแล้วนะ ต้องถ่ายแล้วป่ะ
มือถือมือถือมือถือเร็วเร็วเก็บไว้ มันตั้งใส่ครับเนี่ย มันตั้งใส่ครับ
ระเบิง
อะไรนะอะไร
ระเบิง
อ๋อมันร้อนรนเหรออยู่ในห้องพยาบาลร้อนรน มันช็อกเหมือนกันเนาะมันแบบมันดูตอนแรกอะเหมือน trailer มันไม่ได้ปูว่าคู่นี้จะมาเร็วขนาดนี้เนาะ แต่โกรธไข่มุกดีมากไม่หยิบมือถือ ไม่งั้นจะปั่นเทรนแล้วนะจริงๆนะเนี่ยเออ
อยากตายมันต้องมีอะไรในกอไผ่แน่ๆเลยอะแก
ถ่ายตอนไหน
ยังไม่ใช่คนเป็นแฟนกันนะคะ
ถ่ายตอนไหน
ใคร
ใช่ไหมถ่ายตอนไหน
คู่นี้หน่อยค่ะบุญบาป
เขาทำคาเฟ่ดอมข้างหลัง
คุณหมอจอมซึ้งที่ต้องมาดูแลหัวใจคนไข้จอมดื้อตอนแรกก็เถียงกันแทบตายแต่สุดท้ายก็แพ้ใจตัวเองดี จบหนึ่งเรื่อง
ได้พอร์ตเลยได้พอร์ตเลย
วิญญาณจะออกจากร่างแล้วค่ะตอนนี้ กัปตันคะได้แค่นี้เองเหรอขอมากกว่านี้ได้ไหมคะให้กันได้ไหม
บ้านเบสบ้านเบส
อุ้ย หรือว่านี่ว่าเขาทำผม อ๋อ ฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่บ้านบุญเปรมทำเนี่ย
โอมสาธุสาธุ กูจะอัญเชิญกูมนต์ ดลคาถาณจับจิต โมจับใจ พุทธรักไข่ทาร้องทัก
เลียวมาก
ยักษ์กวักมือ ร้อนลนทนแทบไม่ไหว เอหิจิตตังปิยังมะมะ
คาถามันแบบคุณ
พลังลาเค เอหิเอหิ
น่ากลัว
เออทำไมมันขนาดนี้
แก ฉันมีเรื่องจะเล่า วันนี้พีคมากพีคที่สุดในชีวิตฉันเลย
เฮ้ย มึงก็บอกจังสีคือสมุกันล่ะใส่มือนี้นะคิมเขาเฮ็ดอีหยังกันอีกคะเขาถือโตกัน เขาสบตากัน หรือเขาทำอะไรกันอีกจ๊ะ
เขาจูบกันจ้า เขาจูบกันจ้า
ว่าเบี้ยว ใส่วะ
กวาดเรียว สาร
ใส่
วะ
โคตรเสียดายเลยอะแก ดูสิเนี่ยฉันถ่ายตอนเขาผ่านจากกันพอดีเลยอะไม่งั้นนะ
ก็เสียดายกูไม่อยากดู
อ๋
ได้ดูตอนจบไปแล้วอะ
อ
เดี๋ยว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 
โอ้ยมึงแต่
มึงไปทางไม่ได้จังไหนนี่
ก็ ฉันเดินผ่าน แถวนั้นพอดี
อื้อหือ
อีเวนเอ้ยกูเสือมึงแห้ง แล้วคันมึงถ่ายรูปเขาจูบกันอีหลี มึงก็จะลงรูปเขาจูบกันสันติ
แน่นอน
อ้อ
ยอดกดไลค์นะ คงถล่มทลายแน่ๆจู
โอ้ยหมู กูว่ามึงกำลังละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวเขาอยู่เด้ สมองที่มึงกูกลัวคักอะเด้เบิ่งมึงเบิ่งมึงเบิ่ง
อืม
คันมึงสิลงรูปเขาจูบกันอีหลี กูระเบิดคำสิเว้า
หมดคำสีเบาอะ
ไม่เห็นจะมีใครว่าฉันสักคำเลยทุกคนน่ะมีความสุขทุกคนน่ะชอบนี่ฉันกำลังทำเพื่อมวลมหาประชาชาติ
โอ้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 ยเศร้าเศร้าเศร้ากูอยากเคลียร์นะมึงล่ะ กูฮู้อยู่ดอกว่าที่มึงเฮ็ดย้อนมึงฮักเขาสองคนอีหลี
น้องแสดงน่ารัก
แต่กูก็อยากให้มึงคิดดูดีๆว่ามึงไม่ได้ทำลายสิ่งที่มึงฮักอยู่
เหมือน คน คนอีสานห้องกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนบ้าน
แต่ก็ระวัง ถึงแหกมากกูบ่ซอยนะ แต่ก็เอาอีหลีว่ะ กูก็บ่อยากเชื่อว่าเขาจะจูบกันอีหลีเด้ กูว่าเขาก็เบิ่งแม่นๆกันทั้งคู่แหม
มันแมนก็รักกันได้ปะ
อีหลีว่ะ แต่ตะกี้แต่ก่อนโต้เขาบ่ได้ติดกันเพราะปานนี้เด้มึง เดี๋ยวนี้นัดอีหยังอีหยังกะคินคินอีหยังอีหยังกะนัด งง ลงกันปานคนโดนของนี่แหม
ของเขิงอะไรกัน เดี๋ยวนี้เขาไม่มีใครเล่นของกันแล้ว คนเขารักกันจริงจ้ะ
คนดูรู้นะ
จ้า
น่ากลัวเฮ้ย มาที่คอนโด
ไม่ถูกไม่ถูกกินยากมาก
ร้อนเราจะทนไม่ไหวใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ตัวมันร้อน
มันโดนของเออมันโดนของมันอยากถอดเสื้อ มันร้อนไงมันร้อน
โอ้ตัวมันร้อน
มันโดนของเออมันโดนของมันอยากถอดเสื้อ มันร้อนไงมันร้อนเออ
เปิดแอร์เปิดกระจกอยู่
ตกใจนึกว่าคนนึกว่ามีใครมายืนหน้ากระโปรงรถ แผนกล้องนึกว่ามีอะไรไม่ยืนนึกว่าใครยืน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ลงไปได้แล้ว
มาเป็นอะไรอ่ะ
ออกไป
พออยู่ใกล้ผู้หญิงคืออยากอ้วกเนี่ย โดนของ ได้กับอ้วก
อ้าวรู้ได้ไงวะ
หลับในรถทั้งคืน รีบนอนอ่ะ รีบนอนอ่ะ ฉันว่ามันต้องรู้ความลับอะไรบางอย่าง
ไม่ยืนเลยตรงนี้ค่ะลูก
อยู่ในซอกไม่บอกใคร
พี่ทำอะไรอ่ะ
เปล่า แค่ดูภาพเบื้องหลังที่เราถ่ายนะ เราถ่ายรูปสวยดีนะ
พี่ไม่รู้เหรอว่าเขาไม่ให้คนนอกเข้ามา
พอดีพี่เข้ามาเก็บ
เป็น ห้องเข้าได้แค่ชมรมใช่ปะ
เก็บเสร็จแล้วก็จะไปละ
มึงจะอยู่กับน้องแคทตอนไหน จะทำอะไรกัน ก็ไม่มีใครว่ามึงหรอก แต่มึงควรเปิดมือถือเอาไว้ เป็นอะไรของมึงวะ เปล่า มึงโกรธที่กูอยู่กับน้องแคท แล้วไม่รับโทรศัพท์มึงใช่ไหม กูจะไปโกรธมึงทำไม มึงจะไปเอาใครก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยว กูจะไปโกรธมึงทำไม มึงจะไปเอาใครก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยว
อีกแล้ว อีกแล้ว
โคตรมันเนี่ย
ลูกแช่ไหม